อย่าอย่าให้สู้เลย ตรงนี้ที่เรา สิ่งสำคัญเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว
ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวผมเพียงแค่บันทึกภาพอย่างเดียวนะครับ สมมติไอ้การเด็กเกิดขึ้นผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมมีหน้าที่บันทึกภาพอย่างเดียวครับ
พี่รถคนเดียวนะครับ
ครับ
พี่รถคนเดียวนะพวกเราสองคนไม่เกี่ยวนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะครับ
ตายแล้วเสียรักแล้วตัวหักลังเลยว่า
<laughs> อ๋อเดี๋ยวคิดซี่ก่อน เอาไหมเราไม่คิดซี่ก็ได้ เอาเอาซี่ได้มาก็ได้
อืม
หรือว่าคิด
คิดคิด
คิดคิดคิดต่างข้ามที่กันนะ
เดี๋ยวไปตึงแจเลยนะ พี่รถตึงแจไปนี้เลยนะ
เจเป็นนี่เลย
แจพิษนะ ไม่มีคำนี้ไม่ใช่
<laughs>
มาร์กไปเรียบร้อยแล้ว โอเคช่วงตามแผน เวลาแล้วตามแผน ไปต่อไปนู้นเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนั้น